เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 30 เมษายน 2566 ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังโรงแรมสมใจนึก หมู่ที่ 1 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากได้ข้อมูลว่ามีต้นสาละออกดอกช่อสีชมพูอมเหลืองอย่างสวยงาม นายสมใจมาโนชอายุ 86 ปี เจ้าของโรงแรมสมใจนึกและเจ้าของต้นสาละ พร้อมกับนางสาวกฤติกามาโนชลูกสาว พาผู้สื่อข่าวไปชมต้นสาละที่ขึ้นอยู่หน้าห้องพักโรงแรม โดยออกดอกบานกลิ่นหอม ไม้ต้นขนาดสูง 15-20 เมตร ลุงสมใจเล่าให้ฟังว่าเมื่อ 30 ปีที่แล้วได้เดินทางไปกับคณะวัดเวฬุวัน โดยพระอาจารย์สาคร ธัมมาวุโธ ที่ประเทศศรีลังกา และได้ต้นสาละลังกากลับมาจึงนำมาเพาะปลูกที่นี่หลายต้น และแบ่งให้กับวัดต่างๆ ตายไปบ้างก็มี ปัจจุบันเหลืออยู่ 2 ต้น ซึ่งต้องดูแลใส่ปุ๋ยเป็นอย่างดี ทุกปีดอกสาละจะออกเบ่งบาน ให้ชมความสวยงามในช่วงเช้า ซึ่งดอกสาละเป็นไม้ที่มีความสำคัญ เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าโดยตรง ทั้งตอนประสูติและปรินิพพาน จึงอยากเชิญชวนคนที่ผ่านไปมาชมความสวยงามของต้นสาละของที่นี่ไม่เหมือนกับที่อื่น